ไม่ต้องเป็นห่วงไป
ทำไมท่าน
เจ้าเดินมานี่
ให้ผมเดินเข้าไปหาใช่ไหม
เอานี่ไป
คืออะไรครับ
ท่านวิมล ฝากข้าให้มาให้เจ้า
อ๋อเนี่ยเหรอ
มันจะช่วยปกป้องเจ้า
ทุกคนลองสังเกตดู หรือเปล่าหรือผมคิดไปเองนะ ก็ สวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่านะแล้วก็วันนี้ทุกคนผมจะ กลับไปหาหรือว่าเข้าไปหาลูกศิษย์ของ อะไรนะครูวิมลเหรอนั่นแหละเขาน่าจะกลับกันวันนี้นะเพราะว่าผมได้คุยกับเขาอยู่แล้วก็วันนี้คือผมจะกลับไปส่งเขานะไม่รู้ว่า จะเข้าไปหาเขานั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าเขากลับไปหรือยังนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็มาเป็นเวลา2 โมงกว่าก็คือบ่าย 2กับบ่าย 3แล้วนะทุกคนมาคนเดียวด้วยนะทุกคนโอเคครับทุกคนก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกันนี่เลยนะทุกคนผมก็มาทางที่ผมมาประจำเลยนะ ก็ไม่ใช่ประจำหรอกก็คือครั้งที่สองแต่ผมจะมาประจำเลย แต่จะขอหาดูเห็ดก่อนนะทุกคน เพราะว่าระหว่างทางเข้ามาผมเห็นคนเนี่ย หาเห็ดได้ด้วยนะ ไม่รีบนะวันนี้ถ้าเขากลับไปแล้วเราก็ ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้มีนัดอะไรกับเขาด้วยนะ แค่ผมเขาแค่บอกเขาจะกลับมาวันกลับไปวันนี้ใช่ปะล่ะผมก็เลยจะ มาหาเขาก่อนที่เขาจะกลับไป โอ้แต่วันนี้คือ ยากันยุงผมหมดนะทุกคนแมลงนี่คือแบบ เต็มเลยนะพร้อมยุงแบบเพียบเลย เยอะมากๆเลยแหละทุกคนนะ แต่ถ้าไปทางนี้ผมก็ เพราะทุกคนมันมีคนเข้ามาด้วยดูดิ มันมีรอยฟันนะ แต่ผมว่าผมต้องถือนั่นละ ใบไม้นะเอาไว้ปัดพวกแมลง มีเยอะจริงๆอ่ะ โอ้ เยอะเลยขนาดนั้นนะ เพียบเลยทุกคน ตรงนี้น่าจะใช้ได้อยู่ เอาไว้ปัดนะ เพราะไม่ไหวจริง โอ้น้ำตรงนี้คือยังเต็มอยู่เลยนะ น้ำเพียบเลยอะ มันต้องมีสัตว์ตัวอะไรมากินแน่ๆเลยอย่างเช่นพวก หมูป่า หมูป่านี่มีแน่นอนทุกคนเพราะว่าผมเจอรอยเท้าของมันอยู่ แมลงเยอะจัด แต่ตรงที่เขาอยู่ใช่ไหมทุกคน ถ้าเราเดินขึ้นไปทางนั้นใช่ป่ะ ก็ไปได้เหมือนกันนะ แต่ผมยังไม่แน่ใจว่าถ้าไปทางนั้นมันจะช้าหรือไวนะ แต่ไปเห็นเขาแน่นอน มันเป็นทางเลยอะ ถ้าเอาชัวร์สุดก็เนี่ยตามน้ำนะ ตามน้ำนั่นแหละ เห็นไหมทุกคน เห็นรอยนะ นี่คือเป็นรอยของเก้งนะ เก้งนะ เก้งน่าจะมากินน้ำบริเวณนี้แหละ เป็นรอยของเก้งทุกคน นี่รอยมัน หมูป่าก็มีนะ เลอะตลอดเลยนะมาตรงนี้ เราจะหาดูเห็ดไปด้วย ถ้าได้เห็ดนี่คือแจ๋วเลย มีรอยตัวเดินมาไม่รู้นะตรงนี้ แล้วก็มีรอยคนด้วย มีปะมีคนนะเห็นได้ชัดเลยอะ แต่รอบที่แล้วใช่ไหม ผมเจอเขาผมตกใจมากๆเลยทุกคน อยู่ๆเขาก็อยู่หลังกอไผ่แล้วบอกว่าไปไหนหรือว่าอะไรสักอย่างอะคือผมสะดุ้งเลยช็อตนั้น ทุกคนนี่คือต้นอะไรแล้วนั่นน่ะเห็นไหมแดงๆอะแต่กินได้นะ แต่ผมจำชื่อเรียกไม่ได้อะ ต้นก็กินได้แล้วก็ลูกแดงๆนั้นก็กินได้ กินได้เหมือนกันแหละ ตรงนี้เหมือนมีคนมาขุดเห็ดนะ น่าจะเป็นรอบที่แล้ว ยุงกับแมลงนี่คือแบบโคตรเยอะ ผมบอกได้เลยนะ โคตรเลยแหละ น่าจะใกล้ถึงแล้วมันจะมีแยกอยู่ จะมีแยกแล้วก็เราต้องไปทางขวา นี่ทุกคนเห็นปะ อันนี้น่าจะเป็นรอย น่าจะหมูป่านะทุกคนดูดิ รอยนี่คือใหม่ๆเลยนะ น่าจะเป็นรอยของหมูป่า หรือเปล่า มันไม่มีคนมาทำไว้แน่นอนเลย อ๋อ นี่ทุกคนเห็นปะ เห็นปะ นี่เห็นปะ นี่คือรอยมันนะ น่าจะตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่มากหรอก นี่ตรงนั้นนี่ โห แมลงเต็มเลยอะ น่าจะมาทางนี้นะ เพราะว่ามีช่องตรงนั้นอยู่ เสียง ใกล้ถึงแล้วแหละ ใกล้ถึงแล้ว โอ้แต่แมลงนี่คือ เยอะไปไหนเนี่ย เต็มเลยทุกคน แต่ถ้ามียากันยุงแล้วมันไม่ค่อยตอมนะ แต่มันก็บินตามเราอยู่ แต่นี่คือ
เจ้ามาแล้วเหรอ
ครับ สวัสดีครับท่าน
ข้ามารอเจ้าพอดีเลย
โอ้ครับแป๊บหนึ่งนะท่านนะเดี๋ยวผมเข้าไปหา แล้ววันนี้ท่านจะกลับแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ย
ผมมาตรงเวลาไหมหรือว่าช้าไป
ไม่ช้า
โอ้ยมียามด้วยวันนี้ แมลงเยอะมากๆเลยท่าน ไปคุยกันด้านหน้าไหมท่านหรือว่าตรงนี้ ตรงนั้นก็ได้บางท่านท่านอยู่ตรงนั้นก็ได้บริเวณนั้นแหละ ผมจะขอตั้งกล้องดีกว่าผมจะไล่แมลงด้วยนะ โอ้ยแมลง
ช่วงนี้เจ้ารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้เหรอท่านนะก็ผมว่าสบายดีนะท่านนะ ผมสบายดีแล้วท่านน่ะ
ข้าก็สบายดี
ใช่ปะ
แต่เจ้ารู้ตัวบ้างไหม
ยังไงครับ
ว่าเจ้ามีเคราะห์
ฮะ มีเคราะห์ยังไงท่าน
ท่านวิมลให้ข้ามาบอกเจ้า
ใช่หรอ
เจ้ากำลังมีเคราะห์ใหญ่
มันเคราะห์ยังไงอะท่าน แบบมันจะเกิดอะไรขึ้นท่านบอกผมได้ไหมอะ
ข้าไม่อาจบอกเจ้าได้
ทำไมหรอ
แต่เจ้ากำลังมีเคราะห์ใหญ่
ใช่ป่ะ เอ้ยเหมือน2 วันที่แล้วเหมือนมีคนมาบอกผมแบบนี้เลยนะ
อาจจะมีสิ่งไม่ดี เกิดกับตัวเจ้า
อ๋อ แล้วมันมีวิธีช่วยไหมท่าน ผมหาวิธีช่วยไม่ได้เลยเพราะว่ามีคนมาบอกผมแล้วหนึ่งคนอ่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงไป
ทำไมท่าน
เจ้าเดินมานี่
ให้ผมเดินเข้าไปหาใช่ไหม
เอานี่ไป
คืออะไรครับ
ท่านวิมล ฝากข้าให้มาให้เจ้า
อ๋อเนี่ยเหรอ
มันจะช่วยปกป้องเจ้าจากสิ่งไม่ดี
อ๋อขอบคุณมากครับ
ช่วงนี้เจ้าก็ ดูแลตัวเองด้วย
อ๋อได้ครับได้ ทุกคน
เจ้ามีอะไรอีกไหม
ก็แป๊บหนึ่งนะท่านนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอผมสักนิดหนึ่งนะ ผมขอดูสิ่งนี้ก่อน มันมีชื่อเรียกไหมอะท่าน
ข้าไม่รู้ แต่ท่านวิมล ได้ลงคาถาลงไปแล้ว
โอ้ ผมว่าน่าจะดีเลยนะ แต่
มันจะช่วยเจ้าจากสิ่งชั่วร้าย ทั้งปวง
ครับ แต่ผมดูใช่ไหมทุกคนมันคล้ายๆกับ เหล็กไหลเหรอนี่นะทุกคนลองสังเกตดู หรือเปล่าหรือผมคิดไปเองนะ ก็ไม่แน่ใจนะทุกคนเพราะว่า ไม่รู้สิ จะเป็นหินรูปลักษณะแปลกๆเลยนะ นี่ผมให้ทุกคนดูชัดๆเลยนะ มันแรงอีก มันแรงบ้าพวกนี้ นี่เห็นปะ มันคืออะไรทุกคนพอจะรู้ไหม ใครที่รู้ก็บอกผมนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกนี้นะแต่ผมก็จะเก็บไว้ อาจจะเป็นเหล็กไหลหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ โอ้ท่านขอบคุณมากๆเลยนะท่านนะขอบคุณครับ ผมก็จะเก็บไว้ติดตัวไว้ตลอดเลย เผื่อมันจะช่วยผมได้อย่างที่ท่านบอกนะ ผมมีคำถามนะท่านนะ แล้วท่านวิมลนี่เขาได้กลับไปหรือยังอะท่าน
ยัง
อ๋อยังเหรอ
วันนี้แหละ
ทำไมอะท่าน อะไรนะท่านนะ
วันนี้ท่านวิมล จะเดินทางกลับ
อ๋อท่านเช่นกันใช่ไหมครับ
ใช่ ท่านวิมล เลยให้ข้ามาดักรอเจ้า
ครับ
ท่านวิมลรู้เห็นทุกอย่าง เลยให้ข้าเอาสิ่งนี้มัน มาให้เจ้า
ผมรู้สึกแปลกๆนะทุกคนว่า คอนี่คือ เขาอะท่านเนี่ยไม่ได้พูดแค่คนเดียวนะเจ้าโมคีนั่นมันก็พูดกับผมนะ เนี่ยผมเริ่มสงสัยแล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ท่านวิมล ให้ข้ารีบมาให้เจ้า
ครับ
เพราะท่านบอกว่ามันจะเกิดเคราะห์ใหญ่กับเจ้า
ว่า 2-3 วันนี้ผมจะไม่เข้าป่าดีกว่า หยุดเข้าป่าก่อนนะ 2-3 วันนี้ลองดู ก็ไม่รู้ดูก่อน แต่ผมพยายามไม่เข้าป่าลึกๆนะทุกคน อาจจะไปใกล้ๆก็ ไม่รู้อะ โอเคท่าน งั้นเดี๋ยวผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ขอบคุณจริงๆเลยท่าน
ไม่เป็นไร
ครับผมรู้สึกโล่งหน่อยนะ โล่งใจเลยที่มีของสิ่งนี้อยู่กับตัวผม
งั้นเจ้าก็ดูแลตัวเองดีๆ
ครับ เช่นกันครับท่าน เช่นกันครับ
ข้าก็มีเรื่องจะมาบอกเจ้าแค่นี้
โอ้ครับ
แล้วเจ้าล่ะ
ผมเหรอ ไม่รู้อ่ะท่านพูดไม่ถูกเลยตอนนี้ น่าจะไม่มีอะไรแล้วอ่ะท่าน
ถ้าเจ้าไม่มีอะไรแล้ว
ครับ
ข้าก็จะไปแล้ว
โอเคท่าน โอเค เอาท่านจะไปแล้วใช่ไหมอ่ะ
ข้าจะไปแล้ว แต่ข้าก็จะไปแล้วเช่นกัน
อ๋อท่าน ครับ ไปแล้วเหรอท่าน
ใช่
ท่านได้ไปแล้วนะทุกคน เราก็น่าจะต้อง รีบเดินทางกลับดีกว่าทุกคน ก็คือตอน นี้คือผมคิดก็คือไอ้เรื่องที่เขาบอกว่าจะมีเคราะห์อะไรนั่นน่ะ เจ้าเมาคีมันมาบอกผมรอบหนึ่งแล้วก็ มันบอกให้ผมไปหาทุกคนผมก็ไปหาแล้ว ผมไปหามันด้วยนะแต่ไม่เจออ่ะ บอกมันจะให้ของดีกับผม ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่โชคดีนะที่ยังมีลูกศิษย์พระครูวิมลเนี่ย ได้ให้ของผมมานะ แต่ผมจะเก็บไว้ติดตัวตลอดเลยนะ แต่ภายใน 2-3 วันนี้ผม อาจจะไม่เข้าป่าลึกแบบนี้นะทุกคนจะ ไม่รู้ว่าดูก่อนนะแต่ผมจะไม่เข้าป่าลึกแน่นอนทุกคน ใครชวนไปไหนผมไม่ไปนะ แต่ผมสงสัยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นวะทุกคน นี่มัน2 คนแล้วนะที่เข้ามาทักผมแบบนี้ ก็คนที่2แล้วเนี่ย ท่านคนนี้เลย เอาไงต่อดีวะ ก็ไม่เป็นไรถือว่า เกิดอะไรขึ้นก็อย่าให้เกิดรุนแรงอะไรเลยนะ ผมขอแค่นี้แหละแต่ เรายังมีของอยู่ในตัวเรานะ ก็คือของสิ่งเมื่อกี้ที่เขาให้มานะ น่าจะช่วยได้เยอะเลยแหละ ไม่ต้อง ผมพยายามไม่คิดอะไรนะ คิดว่าใช้ชีวิตเป็นวันๆก็พอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก คิดในแง่ดีไว้ก่อน ถ้ามันจะเกิดอะไรก็ ปล่อยมันเกิดไปนะทุกคนนะ ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ ท่านน่าจะกลับไปแล้วแหละ กลับไปพร้อมพระครูวิมลนะ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยว ไปเจอกันด้านนอกนะ เดี๋ยวผมจะออกไปอธิบาย อาจจะไม่มีอะไรอธิบายแล้วแหละ อาจจะไปปิดคลิปด้านนอกแล้วกัน ตอนนี้ผมขอเดินออกจากที่นี่ก่อนไป